สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับการออกแบบโลโก้นะครับหรือว่าการทำโลโก้ง่ายๆด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับแต่มีสไตล์นะครับแบบนี้เลยนะครับมีวิธีการสร้างยากไหมนะครับหรือว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูเทคนิคกันเลยนะครับอันดับแรกเลยเราก็เตรียมรูปของเรานะครับให้เรียบร้อยนะครับผมก็จะไปที่เมนูแทรกนะครับรูปภาพนะครับแล้วก็ไปเลือกรูปนะครับที่เราจะใช้ประกอบนะครับจากนั้นก็นะครับทำการย่อขยายนะครับให้เหมาะสมก่อนนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปทำการสร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับวิธีการก็ไปที่นะครับรูปร่างวงกลมนะครับวงรีนี่แหละนะครับจากนั้นก็วาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับอ่าก็จะให้มันอ่าเขาเรียกว่าให้มันคุมกับรูปของเราให้มันได้ก่อนนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะย้ายไปข้างหลังสุดแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับให้นะครับเลือกกรอบนะครับเส้นกรอบตรงนี้นะครับจะเลือกความหนานะครับอันนี้ก็ใช้ประมาณหก point กันแล้วกันนะครับแล้วก็เติมสีรูปร่างนะครับสีอะไรก็ได้นะครับอ่ะเอาสีเหลืองตามตัวอย่างเลยนะครับจากนั้นเส้นกรอบเอาสีอะไรนะครับเส้นกรอบสีดำก็ได้นะครับสีน้ำเงินสีแดงสีชมพูแล้วแต่นะครับเราจะใช้สีฟ้าก็ได้นะครับจากนั้นนะครับเมื่อนะครับได้รูปแบบนี้นะครับเส้นประข้างนอกก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับก็คือนะครับจริงๆเราอาจจะใช้สองรูปนะครับที่รูปหนึ่งใหญ่รูปหนึ่งเล็กง่ายๆเลยนะครับก็นะครับ control แช่ไว้นะครับเลือกวงกลมขึ้นมาอีกหนึ่งวงนะครับจากนั้นก็นะครับใช้วิธีการง่ายๆก็คือขยายนะครับกดชิปแช่ไว้ขยายขึ้นมาแบบนี้ดื้อๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วทำไงรูปสองรูปนี้มันจะอยู่กึ่งกลางซึ่งกันและกันนะครับเทคนิคก็คือนะครับอ่ะย้ายรูปนี้ไปข้างหลังคลิกขวาย้ายไปข้างหลังสุดก่อนนะครับเสร็จแล้วก็นะครับคลิกไปที่วงกลมนะครับกดชิปแช่ไว้แล้วก็คลิกไปที่วงกลมนะฮะไปที่รูปแบบรูปร่างนะครับไปที่จัดแนวตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกไปที่กึ่งกลางนะครับจัดแนวอีกครั้งหนึ่งนะครับจัดไว้ตรงกลางเนี่ยมันก็จะมาอยู่กึ่งกลางซึ่งกันและกันแล้วนะครับแต่ทีนี้นะครับมันจะเล็กหรือมันใหญ่มันจะห่างหรือไม่ห่างอยู่ที่เราสร้างวงกลมตัวนี้แหละนะฮะเราอาจจะกำหนดตัวเลขแน่นอนเลยก็ได้นะครับหรือจะใช้วิธีการย่ออีกครั้งหนึ่งนะครับย่อเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้เทคนิคเดิมนะครับก็คือเลือกสองรูปจัดแนวนะฮะจัดกึ่งกลางจัดแนวนะครับจัดไว้ตรงกลางแบบนี้อ่ะได้แล้วอย่างเงี้ยนะครับเราก็ปรับมานะฮะส่วนรูปที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้องเติมสีนะครับไม่เติมนะครับ เสร็จแล้วเส้นกรอบนะครับอาอาจจะใช้ความหนาเล็กกว่านะครับหรือเท่ากันก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกนะครับเส้นประครับเงี้ยเห็นไหมทำให้เป็นเส้นประนะครับ แบบเนี้ยนะครับก็จะเกิดรูปร่างแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับจะเอาจุดไข่ปลาหรือเส้นประก็เลือกเอานะครับ แล้วเราก็ปรับจนกว่าเราจะพอใจนะครับเช่นอ่ะมันยังใหญ่ไปใช่ไหมนะครับหรือมันเล็กไปขยายขึ้นก็ลองปรับดูนะฮะอ่ะ ส่วนผมจะขยับเข้ามาอีกนะครับก็กดชิปแช่ไว้นะครับเลือกสองรูปจัดแนวนะฮะจัดกึ่งกลางจัดแนวจัดไว้ตรงกลางโอเคนะครับส่วนว่าระยะนะครับมันได้แล้วอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาทำตัวริบบอนนะยังไงนะครับวิธีการก็ไม่ยากนะครับ ใช้นะครับรูปร่างนี้เลยก็ได้นะครับ อ่ามันจะมีบล็อกส่วนโค้งเห็นไหมครับตรงนี้บล็อกส่วนโค้งนะครับก็คลิกนะฮะ จากนั้นก็ลองวาดขึ้นมาแบบนี้นะครับบล็อกส่วนโค้งนะฮะ เนี่ยเราจะเอาให้มันโค้งมากโค้งน้อยนะครับ แบบนี้นะครับก็ได้นะครับ เสร็จแล้วมันจะมีตัวปรับตัวนี้นะครับเนี่ยจะปรับตัวนี้ อ่ะ รู้สึกตัวนี้ไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่ลบทิ้งนะฮะ ใช้วงกลมกลวงก็ได้นะมันมันทำได้หลายตัวนะฮะ ใช้วงกลม กลวงตัวนี้นะฮะ แล้วก็วาดแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับอ่าก็คืออยากให้มันกลมพูดง่ายๆนะฮะแทนที่จะมันกลมแล้วก็เอาเป็นแบบวงรีอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พาดรูปเรามาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะตัดตรงนี้ออกยังไงนะครับ ตัดซ้ายขวานี้ออกยังไงนะฮะ วิธีการตัดนะครับก็ต้องใช้รูปร่างนะครับ ใช้รูปร่างนะ สี่เหลี่ยมง่ายสุดนะเอาสี่เหลี่ยมมาตัดก่อนนะครับ เนี่ยตัดตรงนี้ให้มันขาดไปก่อนนะฮะ คลิกไปที่รูปร่างนะครับ กดชิปแช่ไว้คลิกสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มาที่ผสานรูปร่างแล้วก็ลบส่วน ลบส่วนออกไปก่อนอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะฮะเราค่อยนะครับ ซูมเข้ามานะครับเราจะตัดตรงนี้นะครับยังไงนะฮะ วิธีการก็ใช้นะครับ รูปร่างสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้นะฮะเวลาตัดเนี่ยตัดให้มันเอียงๆนิดนึงนะครับไม่ใช่ตรงๆแบบนี้นะฮะเราก็จับหมุนนะฮะจะเอาเอียงเท่าไหร่นะฮะจะเอาเอียงมากน้อยเท่าไหร่แล้วก็ จับตะแคงหมุนแบบนี้ดูนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ใช้วิธีการในการฝั่งนี้นะครับ Copy รูปนี้มานะครับฝั่งนี้ด้วย แล้วก็หมุนนะครับ พลิกแนวนอนนะครับเพื่อให้มันได้มุมเดียวกัน นะครับเพื่อให้ในมุมเดียวกันที่เราจะตัดอย่างเงี้ยนะครับ พอเรากะระยะแบบนี้ได้แล้วก็คลิกไปที่รูปนี้ก่อนนะครับกดชิปแช่ไว้แล้วก็คลิกสี่เหลี่ยมซ้ายขวาเนี้ยนะฮะ ไปที่เมนูผสานรูปร่างครับ แล้วก็ไปที่ลบส่วนนะครับ เนี่ยก็ลบส่วนทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนรูปนี้สองรูปนี้ก็ไม่ยากแล้วนะฮะก็ใช้สี่เหลี่ยมธรรมดานี้ก็ได้นะครับสี่เหลี่ยมนะฮะ แล้วก็นะครับ วาด ขนาดนะครับขนาดให้ความสูงเท่ากันนี่แหละนะฮะเนาะ อ่า ขนาดความสูงให้เท่ากันกับตัวนี้ อ่า แล้วเราค่อยหมุนนะครับหมุนเอียงนะ เอียงไปในมุมเดียวกันแบบนี้นะครับ แล้วเราค่อยไปข้างหลังนะครับย้ายไปข้างหลังสุดแบบนี้นะครับ และทีนี้มันทำตรงนี้แบ่งๆยังไงนะครับอ่าเอาเส้นออกไอ้เส้น เส้นกรอบไม่ต้องเอาออกนะครับเพราะว่าจะใช้ขอบประโยชน์จากขอบมันอยู่นะครับ วิธีทำให้แหว่งก็คือนะครับคลิกขวา แก้ไขจุด นะ เสร็จแล้วนะครับเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้มันจะเกิดสี่เหลี่ยมสีดำๆนะฮะ คลิกขวาตรงกลางเลยนะครับแล้วก็จะมีคำสั่งเพิ่มจุด เนี่ยมันก็จะเกิดจุดดำขึ้นมานะครับจากนั้นเราก็ลากจุดดำเข้ามาข้างในแบบนี้นะเงี้ย ก็เกิดรอยบากรอยแหว่งแหลมๆขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จเราก็ Copy นะครับรูปนี้มาฝั่งนี้เหมือนกันเงี้ยนะครับก็มาเลย Control ลากออกมาเลย แล้วไปที่การหมุนครับการหมุนแล้วก็พลิกแนวนอนนะครับ มันก็จะได้แบบเดียวกันเลยนะครับเสร็จแล้วเราค่อยย้ายรูปนี้ไปข้างหลังนะครับคลิกขวานะฮะ ย้ายไปข้างหลังสุดนะครับมันก็จะมาอยู่ในลักษณะเดียวกันแล้วนะครับเห็นไหมฮะตรงนี้นะฮะ พอได้แบบนี้เสร็จอ่ะเดี๋ยวผมซูมเข้ามาเฉพาะรูปนี้เนาะอ่ะซูมเข้ามาเฉพาะรูปนี้ อ่ะเราก็ คลิกกดชิปแช่ไว้คลิกกดชิปแช่ไว้คลิกนะฮะ แล้วก็มาเลือกเส้นขอบนะฮะ เส้นกรอบรูปร่างนะฮะอ่ะก็ต้องความหนาเท่ากันกับขอบนี้นะครับ สีของเส้นขอบนะฮะ การเติมสี อ่าถ้าจะเติมสีเดียวกันก็จะได้แบบนี้นะครับ อ่ะตัวนี้ อ่าอะไรเนี่ยมายังไงเนี่ย โทษทีอ๋อตอนที่เราลบลบไม่หมดนะครับ อ่าก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้วิธีนี้ครับเนี่ย คลุมนะครับ คลิกตัวนี้กดชิปแช่ไว้มาคลิกตัวนี้นะครับเพื่อจะทำการลบส่วนที่มัน เกินออกไปให้มันหายทิ้งโอเคหายแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยก็เหลือแค่การใส่ข้อความนะครับการใส่ข้อความก็มาที่กล่องข้อความนะครับแล้วก็วาดกรอบข้อความขึ้นมานะฮะพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ เช่นนะฮะ ครูอภิวัฒน์นะครับ แล้วก็สอนสร้างสื่ออย่างเงี้ยนะครับ สอนสร้างสื่อ เงี้ยนะฮะ เสร็จแล้วก็นะครับ ปรับฟอนต์ปรับ ขนาดของฟอนต์ให้มัน ลงตัวพอดีนะครับ จากนั้นทำยังไงให้มันโค้งทำยังไงให้มันโค้งก็ ไปที่เมนูรูปแบบรูปร่างนะครับไปที่เอฟเฟกต์ข้อความนะฮะ เลื่อนมาที่การแปลงนะครับเนี่ยแล้วก็จะเลือกตรงนี้เลยนะครับการ แปลงแบบโค้งคลิกนะครับตัวหนังสือก็ใช้นะครับตัวนี้นะครับลากยืดลงมานะครับเราเห็นความโค้งอ่ะเริ่มจัดกลางนะฮะ มาที่หน้าแรกจัดกึ่งกลางนะครับให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับซ้ายขวานะฮะ แล้วเราก็ปรับนะครับ ดูว่ามันโค้งรับกันกับที่เราทำไว้อ๋อถ้าโค้งมากเกินไปแล้วก็ถอยคืน ถอยคืนนะฮะ ให้มันแมทกันกับเส้นโค้งตัวนี้นะฮะ อ่าก็ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้นะครับการดีไซน์โลโก้ง่ายๆนะครับนอกนั้นก็ไปปรับ balance กันนิดนึงนะฮะ ปรับ balance กันนิดนึงนะฮะ ตอนที่เราตัดนะฮะ อาจจะนะ ขนาดระยะอะไรต่างๆไม่ match กันแล้วก็ปรับดูนะฮะ อ่าพอได้แล้วนะครับ นอกนั้นก็นะฮะใช้ได้แล้วนะครับอ่าเราจะเปลี่ยนสี นะครับดดูซิว่าถ้าเปลี่ยนเป็นเส้นสีนั้นสีนี้ตัวไหนมันสวย นะครับหรือเปลี่ยนเส้นขอบเป็นสีอื่นจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ลองไปปรับไปเล่นดูตัวนี้นะฮะอย่างนี้นะฮะ เรื่องการใช้สีก็อธิบายมาหลายคลิปเหมือนกันนะครับก็ ถ้าเราไปใช้สีที่มันใช่นะครับงานของเราก็จะออกมาสวยเองนะครับอันนี้ก็คือการทำโลโก้ง่ายๆแต่มีสไตล์นะครับทำอย่างไรด้วย PowerPoint ก็ตามที่แนะนำเลยนะครับยังไงก็ไปลองใช้งานกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ